วน ตารางจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เข้าวันไหนบ้าง ตุลาคม หกสาม ถึงกันยายน หกสี่ เช็คด่วน ก่อนจะรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่เก้าธันวานะครับมกราปีหกสี่โอนให้วันที่ศุกร์ที่แปดมกรากุมภาพันธ์ปีหกสี่โอนให้สิบกุมภานะครับ มีนาคมหกสี่โอนให้สิบมีนาคมเมษายนหกสี่โอนให้เก้าเมษายนพฤษภาคมหกสี่โอนให้สิบพฤษภาคมมิถุนายนหกสี่โอนให้สิบมิถุนายนกรกฎาคมหกสี่โอนให้ศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมสิงหาคมหกสี่โอนให้ วันที่สิบสิงหาคมและกันยายนหกสี่โอนให้วันศุกร์ที่สิบกันยายนนี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาบอกให้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย